คราวนี้เรามาดูตัวอย่างการคำนวณกันบ้างนะครับ ในตัวอย่างนี้เนี่ยเขามี frame มาให้ 1 อันนะครับ แล้วก็ให้หาว่า แรงกระทำที่จุดรองรับ A เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่า frame นี้เนี่ยรับภาระมวล 500 กิโลกรัมนะครับ ดูรูปก็รู้เลยว่าเป็น frame นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วน AB ตัวครับชิ้นส่วน BCD นะครับ ชิ้นส่วนเนี้ย เป็นชิ้นส่วนที่ไม่ใช่ two force member เพราะฉะนั้นมีชิ้นส่วนหนึ่งที่ ไม่ใช่ two force member แล้วก็เป็นโครงถักไม่ได้แล้วนะครับ มันก็ต้องกลายเป็น frame อย่างเดียวนะครับ เริ่มต้นการคำนวณเนี่ยก็จะเริ่มโดยการเขียน free body diagram ออกมาก่อนนะครับ เราก็จะได้รูป free body diagram ในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวลองเขียนให้ดูนะครับ รูปรวมก็จะได้หน้าตาของ free body diagram เป็นอันนี้ก่อน ครับเป็นรูปนี้นะครับ อันนี้เป็น free body diagram รวมนะครับ อันนี้ที่จุด A เนี่ยเป็น pin นะครับ ก็ปลดสลักออกก็จะได้ 2 แนวนะครับ เป็น AY แล้วก็ AX นะครับ ส่วนที่จุด B เนี่ยก็เป็น pin เหมือนกัน เพราะฉะนั้นปลดสลักออกเนี่ยก็จะได้เป็น BX แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น BY นะครับ แล้วก็มีแรงตรงนี้เท่ากับ mg ครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 500 กิโลกรัมคูณกับค่า g เข้าไป นะครับ Free body diagram รวมนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้ นะครับ อันนี้เป็น free body รวม ตัว free body รวมเนี่ยก็ นักเรียนเรียนมาแล้วในบทที่ 1 บทที่2นะครับ ก็คือปลด support ที่เป็นตัวรองรับออกเท่านั้นเองก็จะเห็นแนวตามนี้นะครับ คราวนี้ต่อไปก็คือขั้นตอนของการใส่หัวลูกศรนะครับ ถ้านักเรียน take moment ที่จุด B นะครับ take ด้วยตาเปล่านะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่า AY เนี่ยมันมาผ่านจุด B ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเฉพาะแรง AX กับแรง mg เท่านั้นเองที่ทำให้เกิดโมเมนต์รอบจุด B จุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า mg มันทำให้เกิดโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกามาอย่างนี้ นะครับ AX เนี่ยก็ต้องทำให้เกิดโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาก็คือจะต้องมาทางนี้ นะครับ มันก็จะเกิดการหมุนทวนเข็มนาฬิกามาทางนี้ต้านกับแรง mg นะครับ ก็ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้านักเรียน take moment รอบจุด A นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเหลือเฉพาะ bx กับแรง mg เหมือนกันนะครับ ก็จะพบว่า mg เนี่ยทำให้เกิดโมเมนต์ หมุนตามเข็มนาฬิการอบจุด A เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น bx เนี่ยจะต้องมีทิศไปทางนี้ เพื่อที่จะให้เกิดโมเมนต์ในทิศที่ทวนเข็มนาฬิการอบจุด A นะครับ ทวนเข็มไปทางด้านนี้ นะครับ เอาแล้วนะครับ ได้ทิศทางของ AX แล้วก็ bx แล้วนะครับ ตัว AY กับตัว BY เนี่ย ลำบากหน่อยในการที่จะหาตัวทิศทางที่ถูกต้องของมันนะครับ ก็ สมมุติให้มันมีทิศ พุ่งออกไปทั้งคู่เลยก็แล้วกันนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ออกมานะครับ ส่วน free body ของ frame นะครับ ก็จะเขียนได้โดยการถอดสลักออกนะครับ ถ้าเราถอดสลักออกเนี่ย เราก็จะได้ ชิ้นงาน 2 ชิ้นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ชิ้นแรกคือ Free Body Diagram ของชิ้น AC นะครับ ชิ้น AC AC เนี่ยเราหา AX ไว้แล้วนะครับ ก็เขียน AX ไปเลยนะครับ AY ก็ไปทางนี้นะครับ เติมตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็น AY นะครับ ปลดสลักที่จุด C เนี่ยก็จะมี 2 แนวก็คือ CY กับ CX เกิดขึ้นมานะครับ ดูทิศทางสมดุลแรงตามแกน x ก็รู้เลยว่า CX ต้องไปทางนี้แหละฮะ สมดุลแรงตามแกน y ก็รู้เลยว่า CY ก็คงจะต้องลงอย่างนี้นะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือชิ้น Free Body Diagram ของชิ้นส่วน BCD บ้างนะครับ BCD เนี่ยก็จะมี แนวแรง ตามนี้เห็นไหมครับ ก็มีแรง mg อยู่ที่จุด D นะครับ แล้วก็ ที่ B ก็มี bx แล้วก็มี by เกิดขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ก็สมดุลแรงตามแกน x นะครับ ก็ cx ก็ต้องไปทางนี้แน่ๆ เห็นไหมครับ นะครับ คราวนี้ cy เนี่ยเรารู้จากชิ้นด้านบนแล้วนะครับ cy ตัวนี้มีทิศลง เพราะฉะนั้น cy ตัวนี้ก็จะมีทิศขึ้น เห็นไหมครับ การเขียน Free Body Diagram ของเฟรมเนี่ยก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็น FBD ของชิ้นส่วน AC นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Free Body Diagram ของชิ้นส่วน BCD นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเขียน Free Body Diagram สำหรับใช้ในการคำนวณทั้ง 2 รูปแบบก็คือ FBD รวมกับ FBD ย่อยของแต่ละชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูรูปที่เขียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รูปที่อาจารย์เขียนให้ดูในชิ้น ในสไลด์หน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นการเขียน Free Body แบบที่1นะครับ เป็นในลักษณะนี้ นะครับ ถ้านักเรียนจะเขียน Free Body เป็นแบบที่ 2 โดยมองว่าชิ้นส่วน AC เนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่เป็น two force member ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวแรงของนักเรียนเนี่ยก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ที่ขีดเส้นแนวนี้ นะครับ ก็ตามหลักการก็คือ แนวแรงเนี่ยมันจะอยู่ตามแนวที่เป็นแนวเส้นตรงที่ต่อเชื่อมระหว่างจุดหัวกับจุดท้าย เพราะว่าเรารู้ว่าชิ้นส่วน BC ชิ้นส่วน AC เนี่ยชิ้นส่วนชิ้นนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นชิ้นส่วนที่เป็น two force member นะครับ เพราะว่ามันมีแรงกระทำเฉพาะที่หัวท้ายเห็นไหมฮะสองจุดเท่านั้น แล้วก็ไม่มีแรงภายนอกหรือว่า โมเมนต์เนี่ยมากระทำที่ตัว member นี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้น แรงจะต้องอยู่ตามแนวที่เป็นเส้นตรงที่เชื่อมต่อแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นแรง A ก็จะไปทางนี้ แล้วก็แรง C เนี่ยก็จะมีทิศลงมาอย่างนี้นะครับ พอลงมาเขียนชิ้นส่วนด้านล่างเนี่ยแรง C ก็เลยจะมีชิ้นส่วนมีทิศทางเนี่ยเอียงๆไปในลักษณะนี้ โดยมีหัวลูกศรในตรงข้ามกัน ดูชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งก็สามารถจะเขียนเป็น Free Body Diagram ได้ในแบบที่2นะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในการคำนวณต่อไปเนี่ย อาจารย์ก็จะเลือกใช้แบบที่1เนี่ยในการคำนวณนะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ได้รูป เอาไว้สำหรับทำการคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรามาดูวิธีการคำนวณกันก่อนนะครับ จากโจทย์เนี่ยเขาให้หา ax กับ ay นะครับ ให้หา 2 ตัว นะครับว่า ax มีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ ay มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นเนี่ย ถ้าเรา take moment ที่จุด B นะครับ take moment ที่จุด B ตรงนี้ นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราจะได้คำตอบที่เป็น ax ออกมาได้เลย ถูกไหมครับ ในทำนองเดียวกันถ้าเรา take moment ที่จุด C สำหรับ free body รูป 2 นะครับ เนื่องจากว่า ax เราหาได้แล้วจากตอนแรก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ay มาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูการคำนวณโดยละเอียดนะครับ เริ่มต้นเนี่ย free body รูปที่ 1 ก็คือ free body รูปนี้นะครับ เดี๋ยวลองสเก็ตกลับมาให้ดูที่นี่นะครับ เป็นรูปชิ้นงานรูปนี้ นะครับ มี mg อยู่นี่นะครับ mg อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี by มี bx อยู่นี่นะครับ แล้วก็มี ay ax อยู่นี่นะครับขอโทษ แล้วก็มี ay อยู่นี่ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียน take moment รอบจุด B คือ take ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าไอตัวแนวแรงเนี่ยมันจะผ่าน จุด B ไปหมดเลยนะครับ จะเหลือเฉพาะ AX กับ mg เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคิดโมเมนต์รอบจุด B เนี่ยก็จะได้ออกมาว่า 0.5 ax ลบ 3 mg เท่ากับ 0 นะครับ ย้ายข้างมาก็จะได้ ax มีค่าเท่ากับ 29.43 กิโลนิวตัน เห็นไหมครับ จบละนะครับ ส่วนชิ้นที่ 2 นะครับ รูปทางด้านขวามือตัวนี้นะฮะ มันมาจาก free body รูปนี้ นะครับ ก็คือ ตรงนี้เนี่ยเป็น ax แล้วก็ตรงนี้เป็น ay นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น cx แล้วก็ตรงนี้เป็น cy พอนักเรียน take moment รอบจุด C นะครับ คือ take ตรงนี้ มันก็จะเหลือเฉพาะ ax กับ ay 2 ตัวเท่านั้นเอง คราวนี้ ax เนี่ยนักเรียนหาไว้ได้แล้ว ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแทนค่าก็จะได้ ay ออกมา ก็ดูนะครับ ก็ take moment รอบจุด C เห็นไหมครับ แทนค่าออกมาเนี่ยก็จะได้ออกมาว่า ay ก็จะมีค่าเท่ากับ 7.36 กิโลนิวตัน จบแล้วเหมือนกันนะครับ ได้รับคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปเป็นคำตอบตามนี้ นะครับ คราวนี้ ในการคำนวณเนี่ย ถ้านักเรียนไม่ชอบการคำนวณแบบของอาจารย์นะครับ จะไปใช้ Free Body Diagram ในแบบที่ 2 นะครับ ย้อนกลับไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับ จะใช้ Free Body แบบกรณีอันนี้นะครับ ที่ตีกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใช้วิธีเดียววิธีการนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณเนี่ยก็จะติดเป็นรูปของ แรงที่อยู่ใน ขนาดของแรงนะครับ ที่อยู่ในลักษณะที่เป็นเวกเตอร์รวมอย่างนี้ ก็ต้องมาแตกแรงหาอีกทีหนึ่งว่า ax เท่าไหร่ ay เท่าไหร่นะครับ โดยที่การคำนวณเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า ก็คงจะเริ่มโดยการ take moment ที่จุด B ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ พอ take moment ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหลือเฉพาะแรง C ตัวนี้นะครับกับแรง mg ซึ่งก็สามารถจะหาค่าแรง C ได้นะครับ พอได้แรง C แล้วเนี่ยก็จะดูจาก free body รูป 2 นะครับ รูปตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า C กับ A อยู่ตรงกันข้ามกัน เพราะฉะนั้นก็รู้ขนาด C ก็จะหาขนาด A ได้เลยนะครับวิธีการคำนวณสำหรับ free body รูปที่2เนี่ยลองฝากนักเรียนกลับไปทำดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าการคำนวณมันก็จะดูเหมือนจะยากกว่าการคำนวณในแบบที่ 1 นะครับ เอาละครับไอ้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณ frame ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการในการวิเคราะห์ frame หรือว่าไอ้ machine ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะการคำนวณค่อนข้างจะยากมากสำหรับแบบฝึกหัดจริง ๆ นะครับ แต่ว่าหลักการเนี่ยก็จะไม่หนีไปจากตัวอย่างนี้นะครับสำหรับตัวอย่างคราวนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ